สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับเล่นเกมกับจันโจและก็เล่นตามรอยลิเวอร์พูลนะครับ นัดนี้เป็นนัดที่ สิบเอ็ด นะครับ นัดที่แล้วนะฮะลิเวอร์พูลของจานสามารถเอาชนะนะครับสเปอร์ซึ่งเป็นจ่าฝูงได้ครับ จากที่ตามอยู่หนึ่งแต้มก็เลยกลายเป็นขึ้นนำสองแต้มนะฮะ นัดนี้นะครับจะรักษาบัลลังก์จ่าฝูงไว้ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าออกมาเยือนแอสตันวิลล่าครับ ที่วิลล่าพาร์คนะครับ สำหรับแอสตันวิลล่านี่ก็เป็นทีมที่เรียกว่าเก่าแก่ทีมหนึ่งเลยครับ เมื่อก่อนนี้สมัยที่ผม ดู
And welcome to a stadium that's always a pleasure to visit, Villa Park.
บอลตอนยัง เด็กๆ อยู่ก็ ถือว่าเป็นทีมแกร่งเลยครับ กลางๆตารางแล้วก็แกร่งมากนะฮะ
I'm Derek Ray, joined for commentary by former England international Lee Dixon, and very much looking forward to bringing you action from the Premier League.
ช่วงหลังๆนี่ drop ไปนะ ครับเมื่อ หลายปีก่อนก็ตกชั้น ไปนะอยู่แชมเปี้ยน ชิพนะครับ ตอนนี้กลับขึ้นมาอีกแล้ว
It's Aston Villa taking on Liverpool.
ครับ นักเตะที่โดดเด่นของเขาก็คือแจ็คกรีลิชนะ
Well, thank you, Derek. The excitement at the start of any game is almost tangible.
ครับที่ จริงๆผมเองก็เห็นตั้งแต่
Looking forward to this one.
ครั้งที่แล้ว
The crowd are up for it.
ก่อนที่เขาจะตก ชั้นไปแล้วฮะ
Players look like they're going to have a really good go at this game.
คือเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วก็เลือกที่จะอยู่กับทีมครับที่ตกชั้น
Can't wait.
No surprise that the focus should be on Sadio Mane.
ไปนะ แล้วก็ เป็นกำลังสำคัญในการพา
What kind of performance can we expect from him in this game, Lee?
ทีมกลับขึ้น มานะครับ
Well, how do you stop him?
มาดูใน เกมครับ
Four goals in three games. I suggest the defenders, not just one of them, twos and threes might be the case.
มาเน่ครับ สี่ประตูจาก สามเกมล่าสุดนะ ฮะ ซึ่ง ในเกมที่แล้วก็นะครับไม่ได้ยิงนะแต่ว่ายิงยิงแมนยูไปสองลูกในเกมก่อนหน้านั้นนะสำหรับนัดนี้ก็เป็นนัดเยือนนะครับลิเวอร์พูลอยู่ในชุดสีดำนะฮะวิลล่าก็นะครับในฤดูกาลนี้ก็อาการไม่ค่อยดีครับ อาจจะต้องกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพอีกนะฮะก่อนปิดโควิดไป
Here's how the lineup looks for Aston Villa.
นี่ก็อยู่ ท้ายๆตารางครับ ทอมฮีตันนะครับผู้รักษา
Fairly conventional four five one setup.
ประตูคนหนึ่งที่ได้ รับการกล่าวถึง มากมายในฤดูกาลนี้นะ
Yeah, that back four will be protected throughout the game with the five midfield players
มาใน แผน สี่หนึ่งสี่ หนึ่งนะครับ
in front of them. Really important that they do support that lone striker when they do have the ball.
จะ เรียกว่า รับก็รับเยอะครับแต่ว่าถ้าบุกเขาก็สามารถใช้มิดฟิลด์ที่มีอยู่มากมายนะครับเป็นกำลังในการบุกได้ครับ
Thank you, Villa Park.
ของผมยังเป็น สี่ สาม สาม นะครับ
So the starting lineup for Liverpool.
Enjoy the
The highly rated Brazilian Alisson begins between the posts.
ยังไม่มีใครบาดเจ็บไปฮะก็เลย ใช้ line-up เดิมไปก่อนครับ
Virgil van Dijk plays alongside Joel Matip in central defence. Mohamed Salah plays with Sadio Mane out wide. And leading the attack today is the ultimate pressing machine, Roberto Firmino.
ทั้งทีมนี่จริงๆใครจะเจ็บก็ได้ครับผมขอคนเดียวครับฟิมิโน่อย่าเจ็บฮะเพราะว่า false nine มันไม่ได้มีกันหลาย คนครับ
And the cross comes to nothing in the end.
เทรนต์หลุดขึ้นมาแล้วครับ
Alexander Arnold. And Roberto Firmino's in there.
โอ้ แม่หล่นใส่เฟอร์ มิโน่แต่ว่าโดนเบียดครับก็เลยยิงไม่ถนัดฮะ
And a fine stop.
บอลเปิดเข้ามาครับ เวสลีย์ตัวใหญ่ครับ บังฟันได้ได้แล้วหวดขึ้น
Well, as we glance at the table, it really is shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially at the summit.
มาครับแต่ว่าไม่มี ใครฮะ
Yeah, plenty of teams in the hunt, hoping to lift the trophy at the end of the season. I think most fans, Derek, particularly the neutrals like me and you,
โมครับหลุดเข้า มาในเขตโทษครับเปิดเข้า
love a close race.
กลางครับ
Nobody likes to see a team run away with it.
โดนกองหลังโมไปแต่ยังอยู่ที่โมครับ คืนหลังกันครับ
Fabinho.
ฟาบิโญฮะเฮนเดอร์สันครับ
Henderson. Robertson. And here's Henderson. Fabinho. That is a very fine challenge in difficult circumstances.
โอ้ไม่ ได้ยิงครับ ต้องบอกว่า
Now, counter-attacking possibilities here. Well, they seem to be onto something positive, but it faded away.
อยู่ กันเต็มไปหมดเลยฮะกองหลังวิลล่า
Wijnaldum.
เขี่ยให้ฟิมิโน่ครับหลุดเข้าไปในเขตโทษแล้วครับยิงฮะติดบล็อกครับ
Firmino. Wonderful chance. A case of foiling the opposition by whatever means.
ลูกนี้ฝืนยิงไปหน่อยครับถ้าบล็อกถ้าบล็อกหลบอีกสักทีนึงก็อาจจะ มีลุ้นกว่านี้ฮะ
He's driven in the corner and clears his lines.
บอลโดนเคลียร์ไปได้ครับตั้งหลักกันใหม่ฮะ
Salah. Fabinho. And now Wijnaldum. Whatever it takes to keep them out.
อืม ลองยิงไกลดูครับแต่ว่าก็ยังติดกองหลังฮะ
Taylor. Intense pressure. It's with Taylor.
โอ้ โยนยาวมาแต่อลิซงออกมาครับเคลียร์ไปก่อนฮะ
And a throw-in forthcoming. Looks promising, this. Straightforward piece of goalkeeping following that long shot lead.
Yeah, concentration when the ball's in the air for that long. Just get behind it, get your hands up.
เอา
Lost possession, Wijnaldum. Goalkeeper's ball every day of the week. Mane. Wijnaldum. It's a highly promising Liverpool attack,
เข้าไปแล้ว ครับฟิมิโน่ ฮะโอ้เหลือกองหลังตัวสุดท้ายครับ
but will there be an end product? And he's knocked it out of play, so a throw-in
โดนเคลียร์ไปก่อนครับ
is the decision.
เอา
No luck for Sadio Mane.
โดเบอร์ ซัน พักบอลแล้วมันหลุดไปฮะ
Lansbury now. Wesley. Jack Grealish. Will he play it in?
เตะไปโดนมาเน่ออกครับ
And the cross smuggled away.
ตอนช่วงนี้วิลล่าเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายบุกบ้างฮะ
Frederic Gilbert. Lansbury now. Well, that's the kind of play you want from your defender.
ยัง กลับมาได้ครับ
Henderson has it. Salah. They might be perfectly set up for the counter-attack, you know.
เป็นเทรน ที่หลุดขึ้นไปทางปีกขวา ครับ
Can they keep it going?
โยนครับแต่ติดครับ
Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end.
ได้คอร์เนอร์ อีกครั้งครับ
And it could be a chance for Liverpool to take the lead from a corner. And he's fired over the corner.
โยนมาที่เสาแรก ครับแต่ว่าไม่มีอะไรฮะสวนกลับมาแล้วมีทางฝั่ง
Nothing positive comes of it, unfortunately. It's with Taylor.
เทรเซ เก้เก็บได้ด้วยนะครับเมื่อกี้นี้เปิดขึ้นมาหน้าครับมีกองหน้าอยู่หลายตัวครับ
It's with Trezeguet. Tackling and winning the ball to boot.
ฟันได้แย่งกลับมาได้ครับมงชงมาครับลูกนี้ไม่ถึงครับ
Lansbury. Chester has it.
ขาดไปฮะ
Douglas Luiz. Jack Grealish.
แจ็คกลิชข้ามฟากกลับมาครับ
Trezeguet in a position from which they could potentially do a bit of damage here. Quick thinking to dispossess his opponent. Oh, goodness, he was right on top of the situation to get the ball back for his team.
โมซาลาห์ครับ
Plenty of running room in the wide position.
มีพื้นที่วิ่ง ครับ
And space for the cross.
ไม่ได้ครอสครับแต่ว่ายังตามมาเก็บได้และยิง ฮะ
Wonderful block. Henderson has it.
แปะให้ไปดุ้มครับ
Wijnaldum. And now Henderson.
โอ้โห มันเต็มไปหมดครับยิงครับ
Will he finish?
หลุดกรอบไปเลย
Liverpool corner given.
ครับ
Well, I'm not quite sure what's happened to Roberto Firmino in this game. Certainly well below his usual high standards.
I'm sure the keeper will think he's got away with one today. He's not been tested at all. Lack of movement for me is the key.
เมื่อกี้ บอกอยู่แล้วครับว่า
He's got to do better.
ฟิมิโน่วันนี้ฟอร์ม drop drop ไปนะฮะ
And firing it into the area. It didn't happen for them.
เปิดบุมเข้ามาไม่มีอะไรครับโดนหม่งออกไปได้ครับแต่ว่าบอลก็ยังอยู่กับลิเวอร์พูลครับ
Henderson.
Well, this is Liverpool at their best. They love possession of the ball, but that doesn't lead to goals necessarily. They haven't created enough. Too slow up front, mid.
ได้สับครับลูกนี้หายนะครับ
In position to give them the lead, maybe. The opening goal, due reward for their efforts.
Well, they've made the pressure count.
เป็นจอร์นิโอเวนา
They really deserve this lead.
ดุมครับ ลูกจ่ายไปจากฟาบินโญ่เล่น
As we can see, right place at the right time.
กันอยู่สองคนแล้วจ่ายกลับให้ เวนาดุมที่วิ่ง
Striker's instinct is to be there or thereabouts.
หาพื้นที่ครับ แล้วได้ จังหวะก็หวดเลยครับ
Keeper has no chance.
ยิงด้วยซ้ายครับ ขึ้นนำแล้วครับ
Well, just look at the reactions on the touchline. They just need to keep their composure now. This is far from over.
So the game has restarted. Liverpool in front.
Goal for Liverpool, number five, Georginio Wijnaldum.
Any sort of lead is important. They have the lead. What have you made of it so far?
สวนกลับมาฮะเอา
Well, Liverpool will be happy if it's...
ลูกนี้ ยังไงครับ
And a chance. It's a weighted pass.
โดนเลยครับ
They just couldn't stay in front. And now this match is all square.
โอ้
Well, they say you're at your most vulnerable when you've scored a goal, and that's the case today.
บทจะเสียก็เสียง่ายๆกว่าจะ ยิงได้
They'll be really disappointed to give away that goal. The manager won't be very happy too.
จากลูกเขี่ยขึ้น
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
มาก็ไม่มี อะไรเลยครับเป็นแจ็คกิริชครับ โอ้ โมโหตัวเองเลยครับคือลูกนี้ ไม่ไม่พยายามเข้าบอลอะไรสักอย่างฮะ เชื่องช้าหมดครับ ก็เลย โดนตีเสมอครับ
Well, the earlier goal cancelled out, one apiece.
Goal for Aston Villa, number ten, Jack Grealish.
It's with Fabinho. The attack continues. They're making considerable progress.
เตะโดนเฟมิโน่ครับลูกนี้ออกไปเลยฮะ อ้าวได้เหรอ
Henderson. Fabinho. And now Wijnaldum.
Referee has indicated
Firmino.
there will be a minimum
The
จะพยายาม
of three minutes.
referee's verdict is three additional minutes.
ให้ไวนาดุมครับแบบเดิมเลยครับ แต่ว่าไม่ได้ฮะ ยังมีทบทดเจ็บอีกสามนาทีครับอาจจะได้ครับเพราะว่าบอลอยู่ใกล้ประตูวิลล่าครับ
Henderson. Fabinho. And here's Wijnaldum. It should be.
คราวนี้ เป็นฟาบินโญ่ครับ
Can't miss, surely. And the ball is in the net.
จ่าย คืนให้บ้างฮะ
The crowd have gone crazy, and quite rightly so. What a finish that is.
ลูกแรกครับเป็นฟาบินโญ่จ่ายให้
Well, they say there's no better time to score just before half-time.
ไวนาดุม ครับแต่ว่าลูกนี้เป็นไวนาดุมครับ
The team talk of both sides going to be changing now.
จ่ายให้ฟาบิน โญ่ครับ
It's a good finish, Derek, and they deserve the lead.
ซัดด้วยขวา ขึ้นนำอีกครั้งครับ สองหนึ่งฮะเกิดประตูรัวๆนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกฮะ
Underway once more. Liverpool have the lead.
Goal for Liverpool, number three, Fabinho.
วันนี้กองหน้าลิเวอร์พูลเงียบมาก
And the whistle is sounded for half-time in this game.
ครับ เป็นกองกลางสองตัวเลยครับที่ยิงสองลูก นะฮะ
You've certainly got to give this man high marks for his work up to this point, Lee.
แวนดิดุ้มนะ ครับยิงนำ
Well, he'll get an extra sugar in his tea from the coach at half-time after that great first half performance.
ก่อนนะฮะ ในนาทีที่ สามสิบเก้าครับแจ็คก
Still touch and go in the second half with only a one-goal lead, though.
รีลิชตีเสมอนาที สี่สิบสองแล้วก็ฟาบินโญ่นะครับยิงนำครับนาทีที่ สี่สิบห้า ครับ กลายเป็นเกมที่ยิงกันหลายลูกฮะมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับ
And the second half is underway. Liverpool hold the aces presently.
ของบอลด้วยครับ
Liverpool obsessed with finding a forward gear. Now, what can they do from this position?
เอาเฮนเดอร์สันยิงลูกนี้ครับ ได้จังหวะลองส่องดู
Not really close to worrying the scoreboard operator.
ครับ
No, it's worth a try, though, but when he looks at the position he is in, he'll be disappointed he didn't hit the target.
โอ้ ออกไปเยอะเหมือนกันครับ เปิดครึ่งหลังมาด้วยการยิงทักทายกันครับ เดี๋ยวจะเหงา
Chester has it. Trezeguet. Gilbert. It's with Trezeguet. It's with Douglas Luiz. Showing patience as well as persistence in the build-up. And whipped into the box. Well, the clearance half-hearted.
เคลียร์ออกมาได้ครับก็มาที่โม ครับ
Well, this is certainly the home of live football, E A T V, and looking forward to bringing you more action from the Premier League.
จะสวน ฮะ ตอนนี้อยู่ที่
It's Aston Villa facing Wolves.
เทรนต์ครับ
Yeah, that looks a great match-up, doesn't it? Looking forward to some fun.
มาเน่ครับโอ้หลุดไป ถึงมาเน่นู่นนะฮะ
Well, it was a very good-looking move, but alas, no end product. And a substitution in the offing.
เปลี่ยนแล้วครับเอลกาซี่ออกครับเป็นเดียโก้โชต้านะครับลงมา
McGinn. And a friendly reminder that we have more action from the Premier League coming up. It's Liverpool facing Manchester City.
Yeah, the fixtures coming thick and fast. Should be a good game, that. Though hopefully that's not the commentator's curse.
บอลอยู่ที่ฟานไดครับยังแย่งกันอยู่ฮะกลับมาที่ฟาบิโญ่ครับ
Wijnaldum. Fabinho now.
ออกมาที่โมครับ
Salah. It's with Taylor.
เอา จะหลบแล้วมัน ไม่พ้นครับ
He's in control of the situation.
โดนสวนกลับมาบ้างครับ
And the Liverpool throw-in forthcoming.
เลยฮะ
Virgil van Dijk. Robertson. Wijnaldum. Fabinho.
เป็นโมครับหลุดเข้ามาลูกนี้
Tremendous ball played through.
ยิงด้วยขวา ครับหายครับ
And it's in for Liverpool. Is there a way back for the opposition now?
นำครับขึ้น นำเป็นสามหนึ่งฮะ
Well, here's the replay. He didn't panic, did he?
เป็น
Decent strike, good technique, bread and butter strike, really, but it's in the back of the net.
จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ เห็นว่าโม แลบเข้ามาครับ ไหลให้แล้วก็
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
โมก็หวดด้วย ขวาเลยครับ เข้าไปแล้วครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ
Well, there's nothing better for a manager when a plan comes together. Total satisfaction.
Well, it's a tale of four goals in this match now.
Goal for Liverpool,
three one it is.
number eleven, Mohamed Salah.
McGinn. Excellent refereeing.
โอ้โหเข้าแรงครับ
Advantage in operation.
ไม่รู้จะโดนเหลืองย้อน
Uh, tremendous vision.
หลังเปล่าฮะ
Happy to pass the ball, but remaining patient. Robbed them.
เป็นเทรนต์ครับแยกมาได้ ตอนนี้บอลอยู่ที่โมซาลาห์ครับ
Well, Liverpool certainly enjoying the lion's share of possession, really starting to dictate the tempo of this game now.
โอ้โหโดนขวางครับ <laughs> แต่บอล
And they're creating chances as well.
ยาวฮะ
I'm not sure their opponents seem to have the answer, to be honest.
พวกเข้ามาขวางเลย ครับ
They can't seem to get a foothold in this game.
แจ็คกรี ลิชครับ
Teammates could potentially join in. Making progress. Grealish.
กรีลิชครับ โดนสกัดไว้ได้โดยเทรนต์ครับเอามาติดเตะไม่
Given away.
พ้น ครับ
Liverpool throw in here.
อ่ะโชต้าทำออกไปเองฮะลงมาช่วยกันหน่อย
Fabinho.
โย่ครับ
Matip.
มาติดข้ามฟากครับโอ้ยโรบสันเยอะเลยไปไกลมากครับ
And they'll get ready for the throw in. McGinn. It's with Trezeguet. Space and time for the cross. No spillage from the goalkeeper.
ลูกนี้รับไปได้สบายๆครับ
Routine. We're now inside the final twenty minutes of the game.
โหหลุดขึ้นมาอีกแล้วครับ
Liverpool continue to advance. Will they be able to convert?
ไปเสาสอง ครับ
Can they put it away?
โอ
No nonsense clearance.
้ โดนเคลียร์มาครับ
Taylor. Couldn't keep the ball.
กลับมาที่โมอีกครั้งครับ
Wijnaldum. Here's Firmino.
ฟีมิโน่ครับไม่เข้าครับ
Wonderful chance.
ลูกนี้
Well, that was simply miles off target. Dear me.
ยิงออกเยอะเลยฮะ
Oh, close your eyes when you're watching this one. It's horrific.
ฟีมิโน่ครับวันนี้ยังไม่มีประตูครับ
Henderson. And it's a matter of what occurs in the final fifteen minutes. Jota. Grealish. He has plenty of support.
โอ้หลุดเข้ามาเฉยเลยครับ
And offside is the decision.
ล้ำ
It must have been very closely.
โอ้โห ตกใจหมดนะ
Well, yeah, the linesman's got the best view of them all.
แล้วก็โดน เปลี่ยนออกเลยครับ
He's got that right.
ดักลาส ลุยส์นะ ครับ
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
เปลี่ยนบ้างดีไหมฮะ โอ้แรงยังเยอะ แรงยังเหลืออยู่เลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ฮะ
Wijnaldum. Robertson.
เป็นมาเน่ครับคราวนี้
Mane. Real chance.
ยิงครับ
Keeper did his job to begin with.
เซฟออกมาได้ครับ แต่ว่าบอลเนี่ยยังอยู่หน้าขอบเขตโทษครับ สวนขึ้นมาแล้ว
Jack Grealish.
สวนขึ้นมาโดยกรีลิช ครับ
It's been a thoroughly cogent and convincing performance in this match, Lee.
Well, I can tell you, creating and scoring goals is the hardest thing to do in football. Liverpool have ticked all the boxes in that department for me.
โอ้โหหลอกครับ
Lovely to...
It's there for him. Not really close to worrying the scoreboard operator.
แต่ว่ายิง แย่ไปเองฮะโชต้า ครับ
No, it's worth a try, though, but when he looks at the position he is in, he'll be disappointed he didn't hit the target.
แต่ว่าคนที่น่า ชมจริงๆคือกรีลิชครับ หลอกจนกองหลังป่วนไปหมดฮะ เปิดเกมขึ้นมาครับ โดยอาริซงฮะ มาเน่ครับ ไม่ได้ฮะ แต่ว่าบอลมาติดที่ไวนาดุมครับ แต่ว่าก็ยังโดนแย่งกลับไปอีกครั้งครับ
McGinn.
มาอีกแล้วฮะ วิลล่าก็พยายามจะทำประตู ตีตื้นนะ
Spot on with that tackle.
แต่ว่าติดที่ฟาบินโญ่ครับลูกนี้ จะส่งให้มาเน่ครับ ไม่ผ่านนะ
It's with Trezeguet. McGinn. Jack Grealish.
มาครับ แจ็คกรีลิชอีกแล้วฮะ
Kodjia. An attack full of promise.
โอเคครับ เทรนเก็บได้ครับลูกนี้ เอาเปิดไม่ดีอีกแล้วครับ
Tremendous intuition to win it back.
เป็นเทรนต์อีกครั้งครับที่
Effective challenge.
ช่วยไว้ได้ครับ
The referee has let the advantage accrue to Liverpool.
สวนกลับมาฮะ
They don't normally need a second invitation to give it a go on the counter.
คราวนี้นะครับ ถึงมาเน่จริงๆแล้วฮะ ไม่ล้ำครับ
Mane.
The fourth official has
Accurate forward
ดีด
indicated
towards the near
เข้ามาครับ แต่
there will be a
post.
ว่า
minimum of three
Well, thumped clear.
ไม่ถึงครับ
minutes of added time.
ไม่ถึงฟิมิโน่ฮะ
Firmino.
Trezeguet. Well, one thing he does know how to do is shield the ball.
ขึ้นมาครับ
Fruitful looking attack. The cross is on.
โยนขึ้นมาแล้วครับ แต่ว่าโดนเคลียร์มาได้ครับ
Danger averted. And there goes the final whistle.
แล้วก็ จบ เกมครับ ก็ถึงจะชนะสองลูกแต่ก็นับว่าเหนื่อยฮะในครึ่งแรก ต้องบอกว่า ไม่หมูเลยครับ โหแฟนโหดังมากนะ
Another more than effective night's work for Mo Salah.
โมซาร่าครับ หนึ่งประตูนะครับ
Lee, your thoughts on his performance?
Well, he played well, scored a goal. What a good performance from him.
ส่วนอีกสองประตูก็มาจากไวนาดุมและฟาบินโฮนะครับ แล้วก็แจ็คกรีลิชยิงหนึ่งประตูให้กับแอสตันวิลล่าครับผ่านไป สิบเอ็ด นัดครับ ยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ได้นะ สเปอร์ไปพลาดท่าแพ้ใครไม่รู้ครับ เลยยังอยู่ที่สองครับ แข่งมากกว่าด้วยฮะ แข่ง สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง ครับ ยังไม่แพ้ใครนะ นำเป็นจ่าฝูงครับ นัดต่อไปเจอแมนซิตี้ครับ แต่สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมครับ ชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ